สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ที่เขาวงกตนะครับที่สวนทวีชนจังหวัดเชียงใหม่นะ เราจะมาเล่นเกมทำภารกิจในเขาวงกตกันนะฮะภารกิจนี้นะพี่นุจะให้เข้าไปตามหาลูกบอลสีในเขาวงกตนะฮะใครได้สีอะไรต้องหาสีนั้นมานะครับแล้วถ้าผู้ชนะเนี่ยพี่นุจะมีเงินรางวัลให้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ 1,000 บาท
เฮ้ยเอาเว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 ้ย
สำหรับคะแนนนะครับพี่นุจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับสำหรับคนที่ออกจากเขาวงกตได้ก่อนนะไม่ได้ออกทางเดิมนะคุณต้องออกอีกทางนึงนะฮะแล้วก็คนที่เก็บลูกบอลมาได้มากที่สุดนะฮะในเวลาที่กำหนดซึ่งพี่นุจะให้เวลา5นาทีเท่านั้นการหาครั้งนี้นะฮะจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ทุกคนคิดนะนอกจากเขาวงกตจะออกยากแล้วนะฮะเราจะมีตัวโกโกวานะครับโกโกวานะครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เราจะมีตัวโกโกวา2ตัวนี้นะฮะในการก่อกวนนะฮะถ้าคุณถูกโกโกวาจับได้นะจะต้องคืนลูกบอลให้โกโกวา1ลูกเดี๋ยวโกโกวาจะเอาไปซ่อนใหม่เองแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงที่สรุปคะแนนสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะและรับเงินรางวัล 1,000 บาทไปเพียง1คนเท่านั้นครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะทำการจับสีของลูกบอลนะฮะ ใครจับก่อนนะฮะ ใครอยากจับก่อน
ผมจับก่อน
ให้น้องมันเพิ่งมา
กลับมา ช่วงนี้ร้อนด้วยหมดเยอะ
อุ้ยบอสจะได้ลูกบอลเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะ
ครับผม
ปอเช่เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอีเช่
อุ้ย
สีเขียว
อุ้ยเขาเป็นพี่น้องกัน
ลูกคุง
กูไม่ต้องจับแล้ว
สีแดงพีเติ้ล สีชมพู เอาละครับตอนนี้นะครับเกมก็จะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเราจะเริ่มปล่อยโกโกวาเข้าไปก่อนนะ
เสียงมันยังน่ากลัวเลยอะ
ตอนนี้โกโกวาเข้าไปแล้วนะฮะ
กลัวว่ะกลัว
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจ
100%
1,000ทำไมคุณไหม
เฮ้ยทำไมผมอยู่แล้ว
ช่วงนี้
ผมรีบ
ช่วงนี้ผมหมดเยอะฮะ
เฮ้ยเกมที่แล้วเขาได้ตังค์มานะใช่
เอาอีกครับ
เอาอีกนะเอาอีกโอเคพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ากันเลยนะครับไปเดี๋ยวไปรอตรงข้างหน้าเลยไป วันนี้นะฮะเราจะต้องทำภารกิจนะฮะฝ่าเขาวงกตไปได้พร้อมกับไปหาลูกบอลแล้วก็หนีโกโกวาด้วย3ภารกิจเลย เริ่มนะครับ5นาทีนะครับ เริ่มครับผมไป นี่นะฮะเขาวงกตมันก็จะซิกแซกนิดนึงนะฮะ
เอาไปก่อนนะ
ยังบอสต้องตรวจสอบ
ไม่ใช่ เฮ้ยเจอแล้วอุ้ยบอสเจอแล้วหนึ่งครับอุ้ยบอสเจอแล้วหนึ่งอุ้ยบอสเจอแล้วสองครับ
เจอแล้วของพี่นี่ แดงครับแดงครับ
บอสเจอแล้วสอง
เดี๋ยวให้เขาไปไล่กันก่อน
เราเหนื่อยอะ
ชัยชนะคืออะไรลูกบอลเยอะที่สุด เราไม่ได้แข่งความเร็วเห็นไหม
อ้าวเขาเจอ
อ้าวเขาเจอ
ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาโดนโกโกวาไล่เขาก็โดนยึด
แล้วถ้าเจอเขาออกมา
เฮ้ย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 บอสเหมือนจะเจอ
เจอแล้ว
เฮ้ยมีเสียงโกโกวา เฮ้ย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ไหน
Run.
เรียบร้อย พี่เติ้ล
แล้วมันวิ่งเร็วดิไอ้พวกนั้นน่ะ
ไอ้ตัวนี้ผมว่าผมเมื่อเช้ากินข้าวเยอะด้วย ไป เจอไหมลูกบอลนะ ระวังอุ้ยอุ้ยมันอยู่ใกล้ๆว่ะ
ตอนนี้ยังไม่เจอโกโกวาได้ยินแต่เสียงนะ ได้ยินแต่เสียงนะครับพี่นุคุงต้องพูดกับกล้องด้วย
เอาตัวนี้มาขังเว้ย
หนึ่งลูก หนึ่งลูกตอนนี้ยังไม่เจอโกโกวาได้ยินแต่เสียงนะ เอาไปโกโกวา
มึงจะไม่ ผมยังไม่เจอบอลสักลูกเลยผมยังไม่เจอบอลสักลูกเลย ไอ้นู่นไอ้นู่น
ไปทางนู้น
ไม่มี
มันมองยากไหม เฮ้ยเจออีกหนึ่งไอ้ลูกโกโกวาโกโกวาไป
มีไหมครับ
มีไหมมา A E I O U
ยังไม่ได้เลย หมดแล้วครับบอลตอนนี้พี่นุคุงต้องหนีต่อ
มีบอลเหรอเอาไหม เอาไหม เอาไหม
พี่จะจับอีกใช่ไหม
เอาไหม
สีสีสี
ปีนะเอาไหม เอาไหม
นี่
อะไร
เฮ้ยมาอีกแล้ว ผมบอกว่าอยู่ตรงนี้อย่าบังสินี่ลูกอยู่ตรงนี้ นี่
เราจะยังไม่ไปทางนั้น
กรรมการครับ
โอ้มอบอย่างโดยดี ไปอีกแล้วครับผม
แล้วไหนวะ
เฮ้ยกรรมการครับ
เอ๊ะอี
โอ้ยกูยังไม่เจอจักลูกเลยกูยังไม่เจอจักลูกเลย
ใจเย็น
A I O U.
หอบนี่หอบ ตอนนี้นะครับพี่นุคุง หยุดพักก่อนเพราะว่าตากล้องก็หอบแล้ว
มันที่คุณเดินอยู่ไม่ใช่ที่ลึก
โอ้
ยึดหนึ่งยึดคืนหนึ่งลูก
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เอา
ถามหน่อยครับ
ฮะ
คุณได้ใส่สีชมพูไว้ป่ะครับ
สีชมพู ไม่รู้เหมือนกัน
เรานี่เหมือนเดินชมนกชมไม้นะ
เดี๋ยว นะนี่เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว
อะไรวะ
เห็นยังเห็นยังเห็นไหม
มองไม่เห็น
เห็นไหมคุณเห็นไหมยังไม่เห็นนะ ไม่เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นปลาแล้ว
ไป ไอ้เหี้ยแม่งมึงยังไม่เห็นเองดิ
เติ้ลสีชมพูอย่างเยอะเลย
ต้องออกไหม
เฮ้ยมันเอาให้มันให้อะไรอีกนะ
เฮ้ยอันนั้นสีอะไร
นี่
เอาไหม
ไม่เอา
I O U ใครเก็บสีฟ้าได้เอามาแลกได้นะครับ U หนีมาที่ไม่เจอสองตัวเลย เอาไป A E I O U
เอาไหม
E I O U เอาไหม
ไม่เอา
ปอเช่คนหนึ่งครับรอดครับ ไม่ทันแล้ว ปอเช่มาคนหนึ่งนะฮะ อ่ะพี่นุคุงคนสอง พี่เติ้ลคนสาม คนสุดท้ายบอยครับหมดเวลาพอดีครับผม โอเค ไปครับ เรียบร้อยนะครับการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าคนที่ออกมาคนแรกเนี่ยเป็นใครคนแรกนี่ปอเช่นะครับคนแรก ส่วนคนที่สองเนี่ยพี่นุกคุงนะฮะคนที่สองเรียงตามลำดับนะคนที่สามก็พี่เติ้ลแล้วก็คนสุดท้ายเป็นบอสจันปอเช่จะได้คะแนน10พี่นุกคุงได้9 8แล้วก็7คะแนนคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคะแนนของลูกบอลนะฮะเดี๋ยวมาดูของทางบอสก่อนดีกว่า
ครับผม
บอสได้มากี่ลูกครับ
2 ลูกครับ
2 ลูกครับ
โดนยึดไปกี่ลูก
โดนยึดไป 3-4 ลูกอะครับผม
แล้วก็พี่เติ้ลได้มากี่ลูกครับ
2 ลูก
2เก็บจริงได้กี่ลูก
2 2
2
ก็ได้แค่2เลย บอสก็จะบวกจาก7ก็เป็น9คะแนน
ครับผม
คะแนนยังไม่ถึงปอเช่เลยนะตัดออกไปก่อนเลย พี่เติ้ลมา8ถ้าปอเช่เก็บไม่ได้สักลูกเลยคุณเสมออาจจะเป่ายิงฉุบวันนั้นคุณเป่ายิงฉุบชนะ แล้วก็พี่นุกคุงครับได้กี่ลูกครับผม
ได้5 ลูกครับได้5 ลูกครับ
โอ้ เขาเป็นเสือซุ่มอยู่แล้ว
พี่นุกคุงได้5ลูกนะครับกับคะแนนเข้าเป็นอันดับ2ได้9ก็คะแนนพี่นุกคุงรวมเป็น14นะเป็นอันดับ1ครับผม
แชมป์
ตอนนี้ 1,000 อยู่กับพี่นุกคุงนะฮะปอเช่ครับ
2 ลูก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 จริงๆนะมันจะมีสีนอกเหนือจากนี้อีกมีใครเก็บมาไหมฮะคือถ้าเก็บมาเนี่ยลูกนั้นคือลูกละ500 บาทเลยมีได้ไหมฮะ มีได้ฮะ
ไอที่บอกว่าแลกไหมแลกไหมอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นสีอะไร
เอาไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
สี
สีนะเอาไหม เอาไหม
คือ1ลูก
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เอา
ไม่มีใครเอาเขาให้กูอีกครั้ง
ให้กี่ครั้ง
ให้ตลอดเลย
ให้ตลอด
เลยบอสเหมือนกัน เอาไหม
ไม่มีใครเอามาเลยนะโอ้โหนี่สรุปเกมนี้นะพี่นุกคุงชนะแล้วครับผมเย้ รับ 1,000 บาทนะครับผม
น่าผิดหวังมากครับ
โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะขอบคุณมากนะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราจะเล่นซ่อนแอบกันต่อนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบาย